สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Five Nights at Freddy ฟรีนะฮะ โอเคครับ มา ก็ใครจะโหลดก็ให้ท่านผู้ชมโหลดแอป Happy Mod มาก่อนนะฮะ ต้องโหลดแอป Happy Mod มาก่อนนะฮะ นี่นะ อะไรโหลดทางลิงก์ได้เลย อะไรพวกนี้ได้นะฮะ พอรู้ว่าท่านผู้ชมโหลดเสร็จก็เลยกดเข้าไปนะครับ ที่จริงมันจะมีเป็นไม่มีไวรัสอะไรก่อนนะฮะ มันจะมีเป็นพวกโฆษณาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ พอผ่านมาถึง แล้วก็ท่านผู้ชมต้องทำอะไรตรงนี้มันจะขึ้นมาหน้านี้เองนะฮะ ก็กดไปที่ตรงนี้นะฮะ Happy Mod ตรงนี้นะฮะ หรือกดตรงแว่นขยายก็ได้นะ ให้เป็น Five Nights at Freddy นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมพิมพ์มาแล้วนะฮะ อันนี้ผมพิมพ์มาแล้ว ซึ่งเราจะโหลดภาค 1 นะ ให้ท่านผู้ชมโหลดมาเลยนะฮะ โหลดภาคไหนดี แต่โหลดภาคนี้นะฮะ นี่ ให้ผู้ชมกดโหลดไปเลยนะฮะ อันนี้โหลดไม่ได้นะ ใครโหลด อันนี้ผมโหลดไม่เป็น ต้องอะไรก็ไม่รู้ ต้องไปอีกแอปหนึ่ง ซึ่งมันจะใช้อันนี้นะฮะ ปลดล็อกตรงนี้นะ มอดอะไรตรงนี้ นี่นะ ทำไม่ได้ โอเค เข้าใจละ ให้ผู้ชมกดตรงนี้เลยนะฮะ ไปเลย เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะฮะ รอให้มันครบ มันจะขึ้นว่าติดตั้งนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมกดไปเลยนะ เดี๋ยวผมตัดไปก่อนเลยนะ นี่นะครับท่านผู้ชม พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะขึ้นว่าติดตั้งนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติดตั้งไปเลยนะฮะ ให้ท่านผู้ชมกดติดตั้งไปนะครับ กดติดตั้งซ้ำไปอีกก็รอฮะ รอเลยนะฮะ รอ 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 มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะฮะ รอไปนะ เดี๋ยวผมตัดไปก่อนเลยนะฮะ โอเค ของผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ใครจะเล่นเลยให้กดคำว่าเปิดนะฮะ แต่ว่าผมไม่เล่นนะ ก็วันนี้ก็มาสอนนะ วันนี้เล่นได้จริงนะ ก็ลองไปเล่นดูนะฮะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ฮะ
ร้านน้องบ้า